สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับอันบ่าวต่าย Channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สองมื้อสามมื้อผ่านมาเฮาก็อยู่ที่หน้าเวียกหน้างานเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ อ่าถ่ายบ่ได้อัปเดตหยังเนาะ มื้อนี้เฮาก็ออกมาอยู่นาเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาอยู่ไร่อยู่นากับสาวเหลิมคือเก่าเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็ลูกลูกลูกชายเนาะ ลูกชายเตอร์ สวัสดีนะลูก สบายดีลูก สบายดี อันนี้เฮากะ ผือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผือ อันนี้ผือนาเนาะ ผือนาที่เฮาไปเกี่ยวเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งคักๆเนาะ
สวัสดีครับเป็นอะไรไป
อันนี้จะเป็นผือนาเนาะ ผือนาจะเป็นเกิด ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เกี่ยวมาแต่พุ่นเนาะ ข้าวก็กำลังสุกพี่น้องเอ้ย กำลังสุก ว่าสิเกี่ยวกะยังบ่ทันได้เกี่ยว ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ก็มันยังครึ้มมันยังเปียกกะบางเทื่อกะสิใช้รถดูดนะเนาะ ใช้รถดูดดูดเอาเนาะ อันนี้ก็ทูบเฟืองเนาะ ทูบเฟืองนี่พี่น้องเนาะ แต่ละปีเฮาก็สิเอาเฟืองเข้าเต็มเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้เต็มเบิดเลย เอาไว้ให้งัวกินนั่นแหละเนาะ เวลายามแล้งเนาะ หลังจากแล้วเข้าหน้าเฮาปั่นเข้ามาก็เอาเฟืองก็สิเอาเข้านี่ไว้เนาะ แต่ว่าปีนี้ก็กุ้มเนาะพี่น้องเนาะ งัวถือว่ากุ้มเฟืองเต็มเต็มกระทูบนี่เนาะ บางปีก็บ่กุ้มเบิดก่อน ก่อนเกี่ยวข้าวก็มีเนาะ ก่อนเกี่ยวข้าวใหม่เนาะเฟือง แต่ว่าปีนี้กุ้มเหลือแน่ ที่เหลือก็สิได้เอาออกมาเนาะ กวาดออกมาจูดถิ่มแล้วก็เอาเฟืองใหม่เข้าไปไว้เนาะ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งข้าวเบิ่ง ตัวนี้ก็ข้าวอันนะ ข้าวหว่านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวนี้เป็นเป็นนาหว่านเด้อพี่น้อง ก็งามอยู่ ก็บ่ขี้ร้ายปานใดพี่น้อง ข้าวหว่าน เบื้องนั้นแต่ว่าเบื้องนั้นสิเป็นข้าวดำเนาะ แต่ว่าส่ำนี้ก็พอเกี่ยวแล้วล่ะเนาะ มันสุกนี่พอเกี่ยวแล้วล่ะ แต่ว่ามันยากนำฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกอยู่บ่เซาเนาะ ตกตลอดเลย บรรยากาศตอนนั้นก็เป็นคอกงัวเฮาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เขาล่มพี่น้องอ้าโต ล่มคักล่มแน่พี่น้องเอ้ย ล่ม เป็นผมทรงแบงเลยพี่น้องเอ้ย ล่มคักล่มแน่ มันยังมันอยู่ใกล้ห่มเนาะมันอยู่ในห่มมันเลย มันจะบ่ลงมาแล้วกี่บ่ลง ขี้ต้มขี้ต้มขึ้นมาขึ้นมา ตัวนี้ก็ตายเนาะเป็นมะพร้าวอยู่มีห่มพี่น้อง ตัวนี้ก็ล่มพี่น้อง ล่มกับบ่หลายดอกถ้าฝนยังตกนี่ก็สิหนักกว่านี้อยู่ แต่ว่าฝนก็ยังบ่หยุดตกอยู่พี่น้องเอ้ย จะเกี่ยวเขาก็เกี่ยวบ่ได้ บ่แดดบ่นาย เขางามพี่น้องเอ้ยปีนี้ ตัวนี้ก็ล่ม อันนี้ก็ล่มพี่น้องเอ้ย ล่มหลายขนาดเขา โอ้ มันเสียรถมาดูดเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันเกี่ยวก็ยากนะแหละมันล่ม มันจักตัดก็สิตัดลำบากแน่มันหยุ่งมันยองเนาะ รถเกี่ยวมันก็สิได้อยู่ สุกเบิดพี่น้องเนาะหลายผู้ฮอดผู้ แม่นเบิดแล้วผู้แนมเห็นเขาสุก พี่ลงมาทางพี่ ทางพี่กับผู้ กกอีที่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย หน้านี่ หลาย ตอนนี้ก็ ลูกสาวกำลังสี เสียยังลูกนะ
ดูดิ
เฮ้ยสิกามาบ่
มา
ไม่ใช่มาจ้ะ
โอ้โหจะสิเกลือ
จะเสียได้จ้ะ
หาถั่ว
เดี๋ยวก้อยน้ำบ่นะก้อยน้ำบ่ เออ เอาเกลือเกลือเกลือพอจะทายเบิ่ง มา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  อยู่เขาเลย
ไปกินข้าวอะ ข้าวอะ
เอา
อยากกินน้ำเย็นคือมาสิเกลือมา
เอ้ย เอ้ยเอาเกลือมาน้องไปกินมันนี่ ไปได้บัดนี้ใส่น้ำบ่ มาใส่น้ำมึงด้วยใช่ไหมเกลือไปที่เกลือนะ หื
ก็สิเกลือเหมือนกัน นี่
พอแล้วมันสิกินบ่เบิดพอแล้วลูก
เอาให้บักเตอมันมีแต่กินเอาไป
อืมพอ เอออันนี้ เตอร์ก็หิวเข่า นะ เอาเกลือจังไดบัดนี้ เออใส่น้ำบ่
เข้ามากัน
อันนี้ก็วิธีเกลือหมาของน้องใบเตยเนาะ เอาใส่ไว้ลูก
ว้าว
พี่ให้มันกินจนตารางพี่
เอาไปเกลือดิ
นี่ป้งให้มันกินแล้วแหละ
บอกมันดิน
กระยามันป้งมันกินแล้ว มันหิวแห้งแล้ว
ไม่แม่
ดูจะไปสิทธิ์กว่า
ไม่
โอ้ยเอาเทงสิ
ไม่พ่อตายบอกไอ้เท่เอากะทิเนี่ย
โอ้คือบ่ให้นะมันกินเนาะเทใส่แบบอันนะ เทใส่ดินสิมันก็บ่กินแล้วนี่
ไอ้เขาบอกให้กินข้าวถุงที่เลย
เออเอา อันนี้เป็ดน้อย เป็ดน้อยเบาะใหม่ มันหาหกโตพี่น้องเลย
เอาแบะมาแม่
แล้วก็ เริ่มเกลือเป็ดเกลือไก่
อาลูอาลู
บางทีเขาก็ไปไปเอาแบะ ไปเอาแบะมาเข้าคอกพี่น้อง แบะก็เหลือตัวเดียว ตะกี้ก็มีหลายอยู่แต่ว่า มันตายไปนำขายออกไปนำ เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งมันนะนะ ก็เลยเอาไว้แต่ตัวเดียวเนาะไว้พอได้ นะพอได้เลี้ยงพอได้อะไรมัน นี่แหละพี่น้องแบกเหลือตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวแบะ กำลังมานพี่น้อง